เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับโหมด Operation อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเราจะเอาปืนพกไปลุยโหมด Operation อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งปืนพกที่เราจะเอาไปลุยในวันนี้นะครับ ก็คือปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะฮะ นี่เลยปืนนี้ นอสวยไหม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นปืนที่ผมเพิ่งปลดล็อกมานะครับผมจากโหมด Warfare นะครับ นี่ปืนนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะครับว่าปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันใช้งานดีหรือเปล่า นะครับ ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะเอามาลองใช้กับโหมด Operation เลยนะครับ ซึ่งจากที่การสำรวจปืนมา เล็กๆน้อยๆนะครับ มันทำให้ผมเห็นว่า ข้อเสียเปรียบเลยของปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ คือกระสุนมันน้อยมาก กระสุนเนี่ยมันมีอยู่แค่เจ็ดนัดนะครับผม ถ้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไม่แต่งแล้วลงไปเล่นเลยนะครับผม ซึ่ง โหถ้าเจ็ดนัดนี่ คือถ้ายิงไม่โดนหรือว่ายิงพลาดไปแล้วแบบเจอศัตรูสองตัวในคราวเดียวกันน่ะ รับรองว่าลาก่อยแน่นอนนะครับ ผมก็เลยจัดการ ตกลงว่าแต่งปืนดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยใส่แมกกาซีนเพิ่มเข้าไปนะครับผม จากเจ็ดนัดเนี่ยก็กลายเป็นสิบเอ็ดนัดนะครับ ซึ่ง มันก็ถือว่าปลอดภัยขึ้นเยอะนะครับผม แต่ว่าเยอะมากไหมก็คงไม่ <laughs> เพราะว่าปืนกลนะครับ พวกไรเฟิล Assault Rifle เอส เอ็ม จี อะไรพวกเนี้ย กระสุนมันมากกว่า สิบเอ็ด นัดเยอะนะครับ แล้วก็อัตราการยิงรัวของมันเนี่ย มันก็เยอะกว่าปืนพกเป็นไหนๆนะครับ แต่ว่าปืนนี้ บอกเลยว่าเท่นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่เท่ไว้ก่อนนะครับ งั้นเพราะฉะนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาปืนนี้นะครับ ลงไปเล่นในโหมด Operation แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะผม เตรียมตัวโดดร่มครับ มา โอ้ได้เลย โดดร่มลงมาครับ ชวบ อื้อหือ โชว์ปืนซะหน่อยกันละกัน นี่เป็นไง ดำเงาหรือ ดำด้าน
Can't bear Havoc's dirty claws anymore.
บอกเลยว่า โคตรสวย เป็นปืนที่เท่มากนะครับ แล้วก็ต้องขอบอกว่าเป็นเป็นปืนที่แบบคลาสสิกมากนะ ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย รู้สึกว่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ ครั้งที่ ครั้งที่หนึ่งเลยปะ ไม่แน่ใจ เอ้ย ศัตรู อืม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองนะ แต่ว่า มันค่อนข้างเป็นปืนที่คลาสสิกสุดๆนะครับ เอ้ย น่าจะเป็นบอท ไม่น่ามีอะไรครับ เดี๋ยวเราวิ่งแยกเลยนะ เรามาดูกันว่า <laughs> เราจะมี อะไรให้เก็บนะครับ ในนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะ ในไอเนี่ยเอ้ยเอ้ย เจอศัตรู ยิงซะก่อน หนึ่งที เรียบร้อยหัวแตก Rocket Launcher นะครับ โอ้โห รอบที่แล้วนี่โดน Rocket Launcher ยิงมานี่ตกใจเลย <laughs> ตอนตอนจะออกอะ สะดุ้งเลยนะครับ จากคลิปที่แล้ว อันนี้เรามาเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าโอ๊ยโอ้โหนึกว่าคนบอทไม่เป็นไรปล่อยไปได้นะครับ ข้างในน่าจะมีเจอหนึ่งตัวโอ้โหตีลังกา สองหัวไปดิ เข้ามาดูครับโอ้โหกระสุนปืน แจ่มเลย แต่ว่ายังไม่มีของอะไรน่าเก็บเท่าไหร่นะเอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่น่าใช่บอท ผมว่าคนครับอันเนี้ยอยู่หรือ เปล่า
Got a light show.
อู้เอาแฟลชไปก่อนคอนโดมิเนียม ยิงทะลุครับผมเรียบร้อยทะลุลูกกรงออกไปย้ำครับผม ซี พี ที โอ บี เอส คนครับเจอหนึ่งศพนะครับผม ผมว่ามันต้องมีเพื่อนมาอยู่แถวนี้ฮะตอนนี้เอ้ยนั่นไงเพื่อนเราไปทางนู้นแล้วแสดงว่ามีคนอยู่ครับเดี๋ยวเราอ้อมหลัง เราเรียกได้ว่าพิยดานะตอนนี้ดาราไทยเลยยิงยิงทิ้งเรียบร้อย อันนี้คือ บอทนะครับแต่คิดว่าศัตรูก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละอ่ะปาแฟดไปก่อนคอนโดมิเนียมนี่ศพมันยังไม่กลายเป็นกล่องนะครับแสดงว่ามีคนขออนุญาตค้น เวลามันรีบนะครับผมเรา แลกของอย่างรวดเร็ว หาอะไรได้ใส่มาก่อน โอเคอุ้ยมีของม่วงด้วย ใช้ได้ โอเคแต่ศัตรูอยู่ไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวนะมีอะไรอีกไหม มีอะไรที่จะเอามาได้บ้างเอาปืนไหม เอ็ม สี่ มาก่อนไหมเอามาถือเล่น แม้เราจะไม่ได้ใช้เราก็มาถือก่อนอ่า หมวกเอาหมวกอยากเอาไปด้วย <laughs> เสียดาย หมวกฟ้าด้วยเนี่ย อยู่ไหนกันก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆคือเหมือนเพื่อนเราจะยิงไปคนหนึ่งละ นะขาดอีกคนนึงมั้ง อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอโอ้ยนี่ไงศพเมื่อกี้ศพมันนอนอยู่ <laughs> คนหนึ่งนะครับ แต่หาอีกคนยังไม่เจอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา รูทก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็โผล่มานะครับเพื่อนเราก็อยู่แถวนี้ เอานี้ออกไปนะครับไม่น่าได้ใช้แล้ว ฟึบ ลองขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าว่า มีอะไร เก็บนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเราค้นไปหมดยังแต่ในตู้ยาไม่มีอะไรนะเอ้ย ได้ยินเสียง อ่าเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้มีโน้ตบุ๊กและในนี้เก็บยังเซิร์ฟเวอร์ อุ้ยมีของเก็บมาครับผมรีเลย์ เผื่อได้ใช้เอาไป craft ฐานนะ ตอนนี้ เราไปนู่นดีกว่า
What treasures lie here?
ไปจุดต่อไปกันเลยครับในนี้น่าจะไม่มีเอามีตู้เซฟมีตู้เซฟ โอ้รหัส รหัสนี้คืออะไรวะเนี่ยเจ็ดเจ็ดปะ เจ็ดแล้วก็เออแปด แล้วก็สามหรอ อืมเจ็ดแปดสามนะครับผมเรียบร้อยของม่วงว่ะของโคตรดี เอาวะครับ เตรียมตัวเราไปไหนต่อดี
High risk, high rewards.
นี่ดีกว่าไปที่ quest นะครับตรงนี้เป็น high loot นะตรงนั้นอะ เราก็จะลองไปดู high loot นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะได้ หาของแบบที่ราคาแพงๆนะแล้วก็ได้เจอคน <laughs> ประเด็นคือเอ้ยนี่เข้าหัวไปเลยประสิทธิภาพใช้ได้นะครับผม เรียกได้ว่าศูนย์หยาบนะไม่ได้มีแบบว่า เป็น ลำกล้องอะไรให้เล็ง
Decoding enemy signals.
ขอสแกนนิดนึง ไม่เจอนะครับ ปลอดภัยไร้กังวล ไปต่อนะครับเราไม่รอเพื่อนละ เอ้ยแต่ก่อนอื่นเราไปเปิดไอ้นี่ก่อนดีกว่าไอ้ประตูนะครับ ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยพอเราหลุดเสร็จปุ๊บเราอาจจะออกได้เลยนะทางด้านบนนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดประตูไว้ก่อนไม่รู้ว่า เราจะสามารถออกด้านบนได้ไหมแต่ว่าเปิดไว้ก่อนก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับผม อ่านี่ไงตู้เปิดครับ เรียบร้อย หักลงมา
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
สบายใจ ในนี้มีอะไรหรือ เปล่า
You can extract from there now.
โหไม่มี อ้าวออกไม่ได้ยิงโอเค พังกระจกไปฮะ บอกเลยว่า ปืนมันใช้ได้อยู่นะแบบว่าเสียงมันก็เพราะดีนะครับปืนนี้ ที่สำคัญคือชอบรูปรูปทรงปืนมันดูคลาสสิกแล้วก็เท่ดีนะครับ ไม่เหมือนปืนสมัยใหม่อย่างกล็อกอะไรเงี้ยอย่างกล็อกก็สวยนะกล็อกมันจะแบบมันเป็นลักษณะ modern นิดนึงนะครับ แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วก็ความคลาสสิกก็เก่ากว่านะครับ ไปครับผมไปกันต่อ แถวนี้นี่ใกล้จะทางเข้าไฮลูดแล้วนะอาจจะเจอคนก็ได้นะครับตอนนี้เฮ้ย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 เจอเจอเจอ นู่นโอ้ โหวิ่งผ่านไปเลยตัด
Move there. Cancel that.
ตัดหน้าเลยเนี่ย เรียกว่าโหดเกิน อันตรายอันตราย ไปครับเข้าระยะประชิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหยิง
Watch out for the flash.
แสดงว่ามันไม่อยู่คนเดียวมันน่าจะอยู่หลายคนขวามือครับเจอหนึ่งคนล่วงโอ้โหสองเม็ดสองเม็ดเท่านั้นหายไปเลยอุ้ยเจอเจอมีคนยิงครับมีคนยิงผมครับ นั่นไงเจอแล้วหนึ่งคนยิงไปล่วงโอ้โห โคตรแรง หรือพวกนี้มันไม่ได้ใส่เกราะไม่แน่ใจนะครับผมแต่ล่วงไปแล้วสองคนนะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โชว์ฝีมือเก็บสองไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ ได้เวลารื้อค้นนะครับผม โอ้โหมีอะไรเก็บเก็บให้หมดนะตอนนี้ยาทั้งนั้นเลยว่ะโอ้นี่ของดีของดี อุ้ยกระเป๋ากระเป๋าสีฟ้าด้วยเอามาเลยเอามาให้หมด เปลี่ยนเลยแล้วกันขอแลกเปลี่ยนไปเลยนะฮะเก็บมาเก็บมายายาทั้งหลายแหล่ กระสุนกระสุนเอามาให้หมดโอเคหมดแล้ว มันน่าจะยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เพราะเราเจอแค่ สองนะ
That's a wrap.
เหมือนจะอยู่แถวนี้อ้าวเจอเจอ
Enemy located.
หลังพุ่มไม้ครับผม ล้วงเลยล้วงเลย เจอปะโอ้โหนอนนอนอือเรียบร้อย ที่นอนอะมัน <laughs> มันเหรอเปล่าเปล่าเราเนี่ยนอน เรานอนแต่ไม่เป็นไรครับเรานี่ครับคานมาอยู่หลังมาแล้ว <laughs> ชี้จุดชี้เป้าบอกมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มาช่วยหน่อยเพื่อนมันอยู่นี่ เออยืนแท็กหลังมันอยู่เนี่ยแหละ <laughs> มาครับเพื่อนเรามาแล้วเฮ้ยมันยืนแล้วว่ามันยืนขึ้นมันยืนขึ้น โอ้โหถ้ามันยืนขึ้นเนี่ยนี่เพื่อนเรามาครับผมเรายืนแท็ก โอ้แล้วโอ้โหขอบคุณมากเลยอะชื่ออะไรอะควอเรนตุส <laughs> ควอเรนตุส โอ้แล้วควอเรนตุสคือแบบมองหน้าเราด้วยครับตอนนี้ <laughs> รู้สึกแปลกๆแต่พี่แกช่วยเราไว้นะเราจำหน้าพี่แกไว้นะครับเออ ขอบคุณมากครับพี่ อุตส่าห์ช่วยผมไว้โอ้สุดยอดเลยอะ โอ้โหแล้วบาดเจ็บ มันยิง มันยิงเข้า เต็มเลยเต็มน้องชาย โอ้เจ็บเป้าเลยทีเดียวเชียว อุ๊ยเป่าม่วงโอ้ my god สวาปดิครับอย่างนี้ มีของอะไรดีๆไหมจ๊ะไม่แน่เราเก็บของเราคืนก่อน โอ้ไม่มีของดีเลยไอ้พวกนี้ โอเคไปกันต่อครับ เก็บเท่าที่ของจำเป็นไปก่อนนะหลักๆก็ยาเนี่ยโอ้โหฉีดก่อนเลย แล้วเพื่อนเราวิ่งทิ้งเราไปนู่นแล้วครับไม่รู้ว่าเจอใครหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าเหมือนเรายิง ไอ้อีกคนหนึ่งเรายิงทิ้งไว้แถวนี้นี่หว่า ยังไม่ได้รูทเลยเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้ มันไปหล่นแถวไหนวะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราไปไกลแล้วครับเดี๋ยวเรา ตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเจอศัตรูกลุ่มใหม่เราจะไม่ไหวเอา ไปก่อนแล้วกัน อืม เหมือนถ้าจำไม่ผิดแถวนี้จะมี กล่องกล่องรูทดีๆอยู่สักกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวลองวิ่งไปดูนะเผื่อเจอเนี่ยมันจะอยู่ข้าง ในครับ
Flashing drone out.
ปาแสงเข้าไปก่อนนะปาระเบิดแสงเข้าไป ไม่เจอโอเคอันนี้ครับกล่องนี้เลยไฟไฟเคส ปกติจะเจอของดีๆก็จากกล่องนี้แหละครับเก็บมาครับไฟอาร์ม ไม่มีอะไร
Decoding enemy signals.
เปิดครับ อือหือไม่เจอคนนะแปลกว่ะเงียบแปลกๆนะเนี่ยนี่ขนาดเราถือว่าเรามาไวนะอันนี้บอทนะครับยิงทิ้งไป เออ เราจะเดินไปรูทหน่อยเผื่อมีกระสงกระสุนหรือเปล่า ไปครับผม โอ๊ยอ้าวโหไปยืนระบนนั้นไปยืนระบนนั้นครับผมยืนระบนนั้น เรียบร้อย เอาละ ตรงนี้แหละครับไฮรูทเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอเจอไปยืนระบนนั้นลงมานี่ไงค้นเลยครับ ไฟเคส มีของดีไหมไม่มีมีอะไรผ้าพันแผล เก็บมาด้วย เอ้ยยิงอะไรบอท ไม่มีคนแฮะเออถือว่าดีถือว่าดี เอาละครับทีนี้ก็ ด้านล่างมีกล่องพยาบาลแต่ยังไม่ค้นเอาของก่อนนะฮะ ปกติตรงนี้จะมีของดีนะ อุ๊ยอุ๊ย กระเป๋าอ่ะ แต่เรายังไม่ได้ใช้อะดิตอนนี้ ค้นครับเอาอย่างอื่นก็ได้โอ้ กล่องพยาบาลค้นทั้งอัน ได้กรรไกรมาอันเดียวโอ้โหโคตรไม่คุ้มเลย เพื่อนเรายิงอะไรวะนะ บอทมั้งโอเคครับเอ้ยตรงนี้มีกล่อง สุดยอดอย่างสวยมีอะไรเอ่ย ผ่านท้ายปืนอ่ะเก็บมาให้หมดครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรให้รูทนะเราก็ใช้เท่าที่มีไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปในอาคารกันดีกว่าผมว่าในอาคารเนี่ยน่าจะ ของเด็ดของเด็ดน่าจะอยู่ข้างในรวมถึงคนด้วย <laughs> เราก็เข้าทางลัดครับผมปีนเข้าด้านบน มาครับค้นก่อนเลย มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ไม่มี โอเค อุ้ย สภาพประตูมันเปิดนะ หรือว่า หรือมันมีคนเข้ามาแล้ววะ เอ้ย นี่ไงมีล้อ มีร่องรอยการแบบว่าเปิดประตูนะครับเนี่ย ของแท้เนี่ย มีนะ อย่างเงี้ย สภาพเนี้ย อุ้ย เคสคอมพิวเตอร์ถูกค้นไปแล้วด้วยนะฮะ ว่าใช่แล้ว อันเนี้ย ของจริง ไม่ติงนัง ใช่เลยอันนี้ ไปครับผม อุ้ย เสียงปืน อันนี้บอท อันนี้บอทแต่ว่า
Enjoy the light show.
ทำไมรู้สึกสังหรณ์ว่าจะเจอคนแถวนี้ ผมว่าอันเนี้ย อันเนี้ยไม่ใช่บอท ผมว่าเสียงอย่างเงี้ย น่าจะมีคนเว้ย อ่ะโห ยิงกันขนาดนี้ ไม่น่าใช่บอทนะครับ หรือว่ามันอยู่ข้างล่าง แต่ห้องนี้ห้องอะไรวะ อุ๊ย ห้องมีกล่องด้วย โอ้โห แล้ว premium storage แบบยังไม่ได้เปิด แล้วได้อะไรมาวะ <laughs> แผ่นซีดีอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาครับผม ไปก่อน เดี๋ยวนะ ไปทางซ้ายมีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย นี่ไงเจอบอทนะดิ บอทมันหมอบอยู่นะครับ มันเล็งยิงกับใครอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย เอาแล้วครับ ไปกันต่อนะครับผม ไปตู้เซฟนะฮะ มาครับ เปิด หก D F U P โอเค มีอะไรดีๆบ้างไหม โอ้โห เขาควายครับผม ขายได้ตั้งหมื่นกว่า ทิ้งเลยนะครับ อุปกรณ์แต่งปืนทิ้งไปเลย เอา เอาของมา โอ้ย ตกใจเพื่อนเราเดินเข้ามาใกล้ๆแบบ โอ้โห ประชิดเกิน อันนี้ครับ สะดุ้งเลยแบบ มาหันมา หันมาเนี่ยเจอพี่แกยืนอยู่สะดุ้งเลย อุ้ย โอ้โห ของทอง แล้วคือเพื่อนเราเปิดตู้นี้แต่ไม่ยอมหยิบไปคือยังไงครับเนี่ย โอ้แล้วไอ้พานท้ายปืนเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้ละ เอาเหรียญมาแทนดีกว่านะครับ ไปกันต่อ อืม ห้องนี้ถูกล็อกนะ นี่กระดาษอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าใช่ของดีค้นก่อนครับ ไม่มีอะไรดีนะฮะ ไปกันต่อ แล้วเพื่อนเราลงไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวค้นอันนี้อีกนิดนึงนะครับ เผื่อเจอของดีมักจะตกอยู่ในศพทหารที่ไม่ได้ค้นนี่แหละ บางทีมันก็เจอของดีนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่า เก้าสิบ เมตรนะฮะ อุ้ยเสียงอะไร <laughs> เพื่อนเราน่าจะบาดเจ็บนะครับผม แต่ทำไมเขาไม่รักษานี่ไม่แน่ใจ ไปครับ เจ็ดสิบ เมตรนะ เอ๊ะแถวนี้จะมีคนหรือเปล่า ถ้ามันมีตี้ที่ตามเรามาน่าจะแย่ สแกนไว้หน่อยแล้วกัน ไม่เจอ โอเค สุดยอด ปลอดภัยครับผม ค้นได้ รับ quest มา
Great. Eliminate the high-value target and get your reward.
quest นี้เป็น quest Eliminate นะครับ เราต้องจัดการกับศัตรูนะ ซึ่งศัตรูน่าจะอยู่ในไอตึกอาคารนี้นะครับ นี่ไงได้ยินเสียงแล้ว หวังว่าจะไม่มีคนมาร่วมแจมนะ เอ้ยเจอ ยิงทิ้งไปหนึ่งคน อีกสี่นัดครับ เปลี่ยนแม็ก อื้อหือชุดเกราะ พี่แกอย่างแน่นชุด ยิงเข้าไป ทะลุรูเข้าไปเข้าหัวครับ ยิงเข้าไปอีกที เก็บสอง ยืนซ้อนกันอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ เอาครับผม มีใครมาอีกไหม ไม่มี ค้นหน่อยละกัน ค้นหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีอะไรน่าสนใจนะอันนี้ ค้นให้หมดครับ เพื่อความปลอดภัย เอ๊ะ เพื่อนเรายิงใคร หรือว่ายิงบอทที่เหลือปะ ค้นครับ เฮ้ย เสียงคนมันเหมือนเสียงคนแบบกำลังจะเดินเข้ามาไง ไม่รู้ น่ากลัวชิบเป่ง อ่า ตู้นี้เราค้นแล้วไม่มีอะไร เอ้ย โอเค เพื่อนยิงให้แล้ว ไปครับ ค้นให้หมดฮะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ค้น กล่องนี้ล่ะ มีกระสุน โอเค ไม่มีอะไรละ เพื่อนเราไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนต่อ ผมว่าเดี๋ยวเราไปนี่กันต่อดีกว่า ไปทำ quest ตรงนี้ต่อนะครับ quest สีน้ำเงินด้านซ้ายนะ ไปนี่ต่อเลย แล้วเดี๋ยวเราออกทางออกด้านล่างนะครับ ล่างซ้ายเหมือนกัน ไป ไปกันเถอะเพื่อน รีบค้นรีบไปไป ก่อนจะมีตี้อื่นมานะ เดี๋ยวเราจะแย่ อืม รู้สึกทางออกมันจะออกตรงนี้ไม่ได้ปะ ไม่แน่ใจ เหมือนจะต้องเข้าไปในอาคารก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งฝ่าไปฝั่งนู้น เนี่ย เพราะว่ามันติดรถบรรทุกคันนี้นะครับ ไปไม่ได้ แล้วเราวิ่งเข้าอาคาร วิ่งไปตามทางเชื่อม ทางเชื่อมด้านบนนะครับ อันนี้มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีแล้ว เอ๊ะ มีคนซ้ายมือ สวัสดีครับผม แตกหนึ่ง สวยพี่สวย ค้นครับ เผื่อได้กระสุนเพิ่ม กระสุนเหลือน้อยแล้วล่อยหลอ ล่อยหลอเหลือเกิน โอเค โดดข้ามไป ฟึบ ซ้ายมือ เจอหนึ่งศพ ยิงเข้าหัวไปครับ ค้นครับ ตามธรรมเนียม เฮ้ย อุ้ย อุ้ย คน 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 โอ้โห โอ้โห หลบ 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 โอ้โห เกือบตาย โดนไปครึ่งหลอดนะผม
Tracking.
แท็กก่อน ดูซิมีกี่ตัว
Found them.
สองว่ะ เราปล่อยเพื่อนยิงไปก่อนครับ เราขออนุญาตฮิวแป๊บนึงนะ อุ้ย มันปาควัน ได้เวลา เราปาแฟดคืนนะผม สามคนเลยว่ะ มันอยู่กันครบตี้เลยนี่ว่ะ ไปครับ เดินบีช เข้าไปยิงอัด โอ้โห สองเม็ดล่วงครับผม ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปหนึ่ง ลุสก้า ลุสก้า เจ็ดห้าเค นะครับผม เจ็ดเค ห้า พูดผิด แล้วก็ปาร์คคอนทรา ยิงไม้ล่วงไปสองคนเรียบร้อย เอาว่า เอ็มหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
Watch out for the flash.
นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ศัตรูอยู่ไหนไม่รู้นะ ยังประมาทไม่ได้ ยังเหลืออีกคนนึง ซึ่งมันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนมันนะ อาจจะอยู่ด้านบน มีหรือเปล่าในห้องนี้ ไม่มีว่ะ บ้า มันจะมากันแค่สองคนนะ แต่มันยังไม่ตายนะครับ มันยังไม่กลายเป็นกล่องอ่ะ มันต้องมีอยู่ แต่อยู่ไหนไม่รู้ มันแอบ อาจจะแอบซ่อนอยู่นะครับ ยังไม่กล้าค้นว่ะ ค้นปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแบบโผล่มายิงเราได้ เอ๊ะ แต่ว่าหาไม่เจอว่ะ <laughs> มันอาจจะแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันปะ เดี๋ยวลองค้นก่อน เพื่อนเราเจอแล้วมั้งน่ะ เพื่อนเรายิงไปแล้วนะครับ เอาปืนมาก่อนเลย กระสุนด้วย กระสุนเราจะหมดแล้วนะครับ จังหวะนี้เราต้องรีบ ขออนุญาตค้น เจออะไรใช้ประโยชน์ได้เราเอามาใช้ให้หมดนะฮะ อุ้ย โอ้โห ของทอง เอาเรื่อง อุ้ย เขาควายอีกหมื่นหนึ่ง เอามา สีม่วง อุ้ย โอ้โห ของม่วงมาอีกแล้ว ตายแล้ว เอาไปแลกอะไร เอาแลกกับผ้าก๊อซแล้วกัน อืม โอ้ มีผ้าก๊อซสองอันเลยว่ะ มีอะไร อุ้ย โอ้โห นี่นานแต่เป็นกระเป๋า แต่เราก็มีกระเป๋าอยู่แล้วไม่น่าได้ใช้อะไรนะครับ เอากระสุนมา เออ ปืน ปืนนี้ดูแต่งเยอะดิ เอามาด้วยแล้วกัน เออ เอ็ม สี่ โอ้โห แต่ไม่มีกระสุนนะเด้ ไม่เป็นไร ใช้นี่แทนครับ เปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อย มีอยู่หกสิบนัดนะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ ค่อนข้างน้อยนะครับ ตอนนี้กระสุนเริ่มไม่พอแล้ว ปืนพกผมก็เหลือแค่สิบเอ็ดกับ อ่า ในแมกกาซีนสำรองอีกหกนัดเอง ซึ่งน้อยมากนะ น้อยมากแล้ว แบบเราแทบจะ <laughs> ไม่เหลือกระสุนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
Come out and face the music.
สแกนก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
Hostiles detected.
เอ้า ยังอยู่ ตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย วิ่งมาครับ วิ่งมา ไอ้นี่ก็ร้องจังเลย <laughs> ฉีดยารัวๆ แล้วไม่ยอมพันผ้า โอเค เฮ้ย มันอยู่นี่วะ
Flashing drone out.
ไหนวะ เอาแขนโผล่ไอ้หนู เรียบร้อย อันแฟตอะไรสักอย่าง ดูไม่ทัน มาครับ มีของอะไรดีๆไหม โอ้โห ขอแต่ยาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่มีอะไรดีเลย โอ้ my god เหมือนจะยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะแยะนะ ดูจากทรง ขอฉีดยาก่อนแล้วกัน ฮิว โอ้โห แล้วคือผมเก็บหมดตี้ครับผม ไม่ธรรมดานะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ล่อแบบตี้แรกไปสองคนนะ แล้วก็ตี้นี้อีกสามคนครับ เราเก็บคนเดียว เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แรงนะครับ แรง ถือว่าแรงมากเลยนะฮะ และในนี้เราเขาค้นกันไปหรือยังเนี่ย เอาไปหมดแล้ว ทิ้งคีย์บอร์ดไว้ให้ดูต่างหน้า เอ้ย อุ้ย เอส เอส ดี สีม่วง โอเค อันนี้ถือว่าของดี เราทิ้งอะไรดีวะ <laughs> ทิ้งอันนี้แล้วกัน อ่า แล้วก็หยิบ เอส เอส ดี มาครับ อันนี้ตู้อะไรไม่รู้ ดึงไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แวบเรียบร้อย
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
อ๋อ เหมือน ลิฟต์
You can extract from there now.
ลิฟต์นะครับผม ลิฟต์ ลิฟต์ถูกใช้ ลิฟต์ถูกกลับมาใช้งานได้แล้วนะ ซึ่งลิฟต์น่าจะเป็นตึกฝั่งนู้น แต่ว่าเราไม่ได้ไปแล้วล่ะ ตึกฝั่งนู้นน่ะ กระสุนเราก็เหลือน้อยด้วย ออกดีกว่านะครับ เผื่อมีตี้อื่นมาเดี๋ยวจะสู้ไม่ไหวเอาเปล่าๆ รีบไปทำ quest แล้วก็ออกด้านล่างเลยแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ปลอดภัย <laughs> เล่นเองตบเอง นี่ก็ฉีดไม่เลิก เฮ้ย เจอบอทนะครับ แต่บอทก็ไม่มีอะไรมั้ง วิ่งผ่านไปเลยแล้วกัน กระสุนยิ่งเหลือน้อยๆ ซ้ายเคลียร์ขวาก็โอเค วิ่งมาครับ เดี๋ยวเพื่อนก็คงตามมานะ ตอนนี้ กำลังกระเพกกระเพกกันอยู่ อุ๊ย บอทปะวะ น่าจะบอทแหละ ไปครับ ไปเลยไปเลย ออกมาเลยครับ เผื่อเจอศัตรูอยู่ข้างหน้า มันจะอันตรายนะ รีบไปดีกว่า เดี๋ยว เรา
Extraction point here. Hurry up.
เหลืออีกเก้านาที หรือกำลังคิดอยู่ว่าเราจะออกเลยดีไหมนะฮะ ไปที่จุด extract point เลยก็ดีนะเนี่ย พูดถึงฮะ กระสุนก็ไม่มีละ มีบอทอยู่ข้างในนะครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเลี้ยวไปดูก่อนดีกว่า ว่าถ้าเกิด quest มันใช้เวลาทำไม่นานก็จะได้ทำ quest ก่อนนะฮะ เข้าไปดูซิ ตรงนี้มีคนหรือเปล่า โอ้ ไปครับ เข้ามาข้างใน อุ้ย เมื่อกี้ยังไม่มีเลย ยิงทิ้งครับผม อุ้ย มีกระสุน โอเค เราเอาปืนไบสันมาแทนไหม เออ เอาไบสันมาแทนดีกว่านะครับ แล้วก็จิกกระสุนมันมาด้วย <laughs> เผื่อได้ใช้ เอาไบสันมาแล้วก็ ไม่มีช่องว่างเลยว่ะ ทิ้งอันนี้นะเปลือก ผ้าพันแผลนะครับ แล้วก็ กระสุนไอ้นี่เหมือนเราจะยังไม่ได้ใช้ แลกกระสุนแทนดีกว่า อ่ะไป โอเคครับผม เปลี่ยนแม็ก ตอนนี้ก็มีอยู่ สี่สิบเอ็ด นัดในไอ้นี่นะครับ ในแม็กสำรอง ก็โอเค ไปครับ รับ quest ตูด เรียบร้อย Eliminate โอ้ แต่พื้นที่ไม่อยู่ตรงนี้ว่ะ พื้นที่อยู่ด้านบน อย่างไกล แล้วข้างบนมันคือค่ายทหารปะเอ้ย เจอศัตรูครับผม ล่อซะก่อนหนึ่งตัว มายืนชิวเชียวนะ แหม ขอดูหน่อยซิ มีกระสุนให้เก็บหรือเปล่า ตัวนี้ ไม่มีเลย <laughs> มีกระสุนอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย เอาเกาะแตกเรียบร้อย หากระสุนรัวๆครับตอนนี้ มาว่ะ มาแม็กหนึ่งนะครับ แล้วก็มียาด้วย แต่ของเต็มและเก็บไม่ได้ ขึ้นมาดูด้านบนครับ ไอตัวที่เราต้องฆ่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่นานก็ยิงยิงทิ้งก็รีบไปนะครับ ตาเอหลานตา โอ้โห แน่นเต็มชุด เรียกได้ว่าชุดจัดเต็ม โอ้แล้วยิงไม่เข้าเลย กระสุนจะหมดแล้วเหลือสามสิบนัด อ่ะแต่ถ้าหมดแม็กนี้แล้วไม่ตายก็คือละ โอ้โห วิ่งผ่านกัน <laughs> วิ่งผ่านกันอย่างนี้ โอ้โห แล้วหมวกยังไม่เปิดเลยครับ ตอนนี้เราไปดีกว่า ผมว่าไม่ไหวแล้ว กระสุน ไม่งั้นกระสุนเราหมดเกลี้ยงแน่นอน อันนี้คงไม่ได้นะครับ ต้องปล่อยแล้ว เพราะว่ากระสุนน้อยนะครับ เอากระสุนมาไม่เยอะด้วย อืม อ๋อ แล้วเพื่อน เพื่อนเราล้มได้ไงวะเนี่ย หรือว่าเราเจออีกตี้วะ
Tracking.
แท็กก่อนนะครับ ไม่มีนี่ หรือว่าโดนลูกหลงแบบเจอบอทยิง <laughs> จังหวะร้องเดินร้องๆอยู่แล้วแบบ เจอบอทวิ่งมายิงพอดีนะครับ นัดเดียวร่วงอะไรอย่างนี้ แต่ในฐานะที่พี่แกเคยช่วยเราไว้นะครับผมไอ้ควอเรนตุสเนี่ย เดี๋ยวเราช่วยแกคืนบ้าง ลุกขึ้นมา เราจะต้องออกไปพร้อมกันนะทหาร เออ จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ ไปครับ เดินทางกันต่อ ต้อง ต้องไปแล้ว เราต้องออกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราเหลือหกนาทีนะครับ ถ้าไม่ออกตอนนี้ก็คือไม่เหลืออะไรแล้ว เอานี่ไปเพื่อน อ่ะ เรา drop ไว้ให้นะ กล่องพยาบาลอันนี้โคตร ดี
Who needs this?
เราว่าแผลนายเนี่ ยนายต้องใช้อันนี้
Never mind.
ไม่ใช่เพิ่มเลือด ฮัลโหล โอเค มาหยิบไปนะ เออ มีใครไหม ศัตรูวิ่งตามมาเปล่า ไม่มีนะครับ แล้วพี่แกก็ไม่ไปหยิบกล่องพยาบาลที่ผมอุตส่าห์โยนให้ อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไร ช่างแกแล้วกัน ไม่ใช้ก็ไม่ใช้เว้ย ไปดีกว่า เฮ้ย นี่เรายิงทิ้งไปครับ โอ้โห และกระสุนคือ เรียกได้ว่าไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ เก้านัดสุดท้าย หนึ่งแม็กพอดี อุ้ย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 บอทปะน่ะ ปาแฟดไปก่อนครับ เผื่อมีคนอยู่ไม่รู้อะ เฟี้ยงไปก่อน ถ้ามีมันจะได้มองไม่เห็นเราครับ อาศัยจังหวะชุลมุนแล้ววิ่งเลย ไม่รอแล้วอ่ะเพื่อน กระสุนไม่มีแล้วอ่ะ ถ้ามาเจอศัตรูตอนนี้เดี๋ยวแย่แน่เลย ต้องขออภัย เราอาจจะต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวนายตามมากันก็แล้วกัน เดี๋ยวเราแวะ แวะแอบเติมสูดหายใจตรงนี้ก่อนนะฮะ เติมพลังงานก่อน ไม่ไหวเหนื่อย เดี๋ยวแวะไปดูเพื่อนดิ โอ้เพื่อนอยู่อีกไกลเลย งั้นเราไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวของที่เราอุตส่าห์เก็บมาจะหายหมดนะฮะ ไม่รู้มีคนหรือเปล่าด้วยแถวเนี้ย อันตรายปาปาแฟดไปก่อนนะ ถ้ามีเราก็รู้เลยอะ พึบพับพึบพับมาในรู้เลย ไปครับ ขออนุญาตออกก่อนแล้วกัน กระสุนไม่มีแล้ว ต้องรีบไป แต่รอบหน้าเอากระสุนมาเยอะกว่านี้ดีกว่า เอากระสุนมาน้อยแล้วแบบ <laughs> ต้องเร่งรัดตัวเองนะครับ ไม่งั้นอยู่ทำ quest ได้ยาวๆ อ่า ฮอมารับแล้วเรียบร้อย ใต้ต้น ต้นอะไรวะเนี่ย ต้นมะยมเปล่า ไปครับ เอาขึ้นไปเลย ยี่สิบห้าทีนะครับผม ในที่สุดเราก็หนีออกมาได้ เรียกได้ว่าปืนที่ใช้นี่โอเคเลยนะครับ โอ้โห match point อยู่ที่ ห้าแสนเก้า โอ้โห ได้เยอะนะ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ของส้มสองอัน แล้วก็ของม่วงอีกบึ้มบึ้ม แล้วเข้า เราเข้ามาดูเพื่อนนะครับ ว่าเพื่อนในตี้เราเป็นยังไงบ้าง แต่เห็นแล้วก็เพื่อนเราก็น่าจะออกมาได้นะครับ ออกไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ พี่คอยตุสนี่ออกไปแล้วนะครับ หนึ่งวิ อ่า โอเค แอทแทกไปแล้ว ส่วนคนนี้ก็ปลอดภัยนะผม เลเน่นี่ เลเน่นี่ โอ้ ชื่อสะกดยังไง <laughs> โอเค เอาละครับ ก็สำเร็จนะครับผม เราออกมาได้โดยที่ไม่ตายนะ เก็บไปสองตี้นะครับผม จัดว่าปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ ยิงแค่สองเม็ดเท่านั้นล่วงลงไปนอนกับพื้นนะครับ จัดว่าแจ่มเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆชอบปืนไหนกันบ้างครับ ในปืนพกนะครับผม ถ้าเกิดว่า ชอบปืนไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับไว้บอกผมด้วยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเล่นปืนไหนแล้วชอบกันบ้างนะครับแต่ส่วนตัวที่ผมลองเล่นมาแล้วผมชอบนะ ไอ้ เก้าสิบสาม อาร์ นะครับผมรู้สึกว่าใช้ดีเอ้ยแต่ตอนนี้ต้องพิจารณานี่แหละ ไอ้ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับค่อนข้างใช้ดีเหมือนกันเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ากดชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ